สวัสดีค่ะ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้า มาพบกับดิฉันเกษณีปู่จันทร์นะคะ สาขา แอล เจ็ด วันนี้นะคะจะมารีวิวสินค้าเครื่องซักผ้า LG นะคะ รุ่น ที สองห้าหนึ่งเจ็ด วี เอส พี บี ค่ะ ตัวนี้นะคะ สิบเจ็ด กิโลค่ะ ค่ะ เครื่องซักผ้าฝาบนนะคะ สิบเจ็ด กิโล รุ่น ที สองห้าหนึ่งเจ็ด วี เอส บี พี นะคะ รอบต่ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อย รอบต่อนาที มีโปรแกรมซักด่วนนะคะ ระบบอินเวอร์เตอร์ สามารถตั้งเวลาซักผ้าล่วงหน้าได้ถึง สามถึงแปด ชั่วโมง มีระบบแช่ผ้า มีโปรแกรมทำความสะอาดถัง ประหยัดพลังงานมากกว่าด้วยมอเตอร์แบบ smart inverter ค่ะ ระบบอินเวอร์เตอร์เป็นเทคโนโลยีช่วยประหยัดพลังงาน โดยมีการควบคุมการทำงานที่ดียิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของมอเตอร์ ทำให้ประหยัดพลังงานและทนทานมากขึ้นค่ะ ค่ะ ถังซักหมุนได้สามรูปแบบนะคะ ซึ่งควบคุมทำงานโดยระบบ Smart Inverter ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการซักและถนอมผ้า เพิ่มประสิทธิภาพการซักและขจัดคราบฝังลึกด้วยน้ำวนอันทรงพลังที่เกิดจากการหมุนสวนทางของถังซักและจานซักนะคะ จุดปล่อยน้ำนะคะ ตกช่วยให้ผงซักฟอกระบาย เข้าสู่เนื้อผ้าได้เร็วและทั่วถึงกว่าเดิม และรวมถึงการขจัดผงซักฟอกตรงข้างนะคะ ในเนื้อผ้าได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ มอเตอร์นะคะทำงานเงียบลดแรงสั่นสะเทือนขณะเครื่องทำงาน ซึ่งเรารับประกันมอเตอร์นานถึง สิบ ปีค่ะ ค่ะ ถ้ามีปัญหาในการใช้งานเกิดขึ้นนะคะ คุณสามารถใช้แอปพลิเคชัน หรือโทรศัพท์หาศูนย์บริการ LG เพื่อวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้น ช่วยประหยัดเวลาสะดวกสบาย และไม่ต้องรอช่างเข้ามาตรวจเช็คถึงบ้านนะคะ ค่ะ เครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะคะ ก็ยังมีนะคะ การปกป้องมอเตอร์ระบบ Smart Inverter นะคะ คือการดีไซน์ที่ควบคุมมอเตอร์ ช่วยป้องกันฝุ่น แมลง และความชื้นเข้าสู่มอเตอร์นะคะ ช่วยเพิ่มความทนทานในการใช้งาน พร้อมลดแรงสั่นสะเทือนขณะทำงานได้อีกด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ค่ะ ราคาสินค้าชิ้นนี้นะคะ เครื่องซักผ้า LG นะคะ จากราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ ลดราคาที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะ ทาง Power Buy ของเรานะคะ มีบริการจัดส่งฟรีค่ะ ห้าสิบ กิโลเมตร เกิน ห้าสิบ กิโลเมตร คิดกิโลเมตรละ สิบ บาทนะคะ ลูกค้า และเรานะคะยังมีช่องทางนะคะ สามารถช็อปออนไลน์นะคะที่ powerbuy dot co dot th นะคะ หรือที่กูรูนะคะ Power Buy Guru นะคะ หนึ่งสามสองสี่กดแปดค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าชอบนะคะ ก็สามารถนะคะเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อสินค้าได้ที่ Power Buy นะคะ อ่า หรือที่ช็อปออนไลน์ก็ได้นะคะ ที่ powerbuy dot co dot th นะคะ อ่า แล้วก็นะคะที่ Power Buy Guru นะคะ กด หนึ่งสามสองสี่ นะคะ กด แปด ค่ะ อ่า ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ใช่ไหม